เปิดคลิปมาหาหุ่นยนต์แฟรงกี้ไซบอร์กกันนะครับ
ได้อะ
มาเร็ว มันมันมันน่าจะอยู่ที่เกาะที่เราเพิ่งรู้จักกันมาในฟอร์เตอร์ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นใช่ไหม
ใช่จะซื้อขนมมาด้วยขอกินขนมก่อน
ไปกันเลย ฉันก็ซื้อมาเหมือนกัน
อืม อืมสิ
ฉันเป็นพนักงานที่ขโมยขนมมาด้วย
ว่าไงนะเราเอ้ย แม่ตกทะเล ตกทะเล
เอาเนาะ
มารับหน่อย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
มารับหน่อย
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงทะเลข้างหลัง จะตายแล้ว
กระโดดค้างไว้ดิ
โคตรโคตรฉลาด
ฉลาดไหม กดกดกด
เร็วเร็ว
อย่าเพิ่งรอกัน วนเรืออยู่
อยู่ไหนวะ
จะไปไหนนี่เฮ้ยกูเลี้ยวเรือไม่เป็นว่ะ
ไหนวะ อู้แต่ตอนนี้เรือมาหาผมเลยไหมเนี่ย มาดูเร็ว ขี่มาดิ เร็ว ตัวอะไร เร็วเร็ว ว้ายตกตกตก
มึงตกยังไงวะเนี่ย อ๋อมึงไม่ตกมึงขาอยู่ โอเคพาไปทุกที่ เฮ้ยก็นายเป็นเงี้ยกาฟิล
ตกไปแล้ว
ไปด้วย
นี่ยังยังค้างอยู่ปะ
ค้างอยู่
ค้างอยู่ยังค้างอยู่ ค้างเรื่องอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
เห็นเห็นตัวขยับปะเห็นตัวขยับปะ ตอนนี้เราอยู่ไหน
มันหายไปแล้ว
เอ้าตกเรือไปแล้ว
คนเรือตายไปแล้ว reset ตัวละครเลย แป๊บนึงนะเกิดเรื่องผิดพลาดขึ้น
ต้องต้องเตะเตะเองต้องมาหลับนะ
แป๊บหนึ่ง หนึ่งเหรอ
เออ
มันท่องก็ถา
คลิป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 ไม่สำเร็จนะครับขอจบเพียงเท่านี้เพราะว่าแบตหมด